จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสนามที่ 2 Nations League ที่ประเทศบราซิลค่ะเชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลตัวจริงต้องไม่พลาดการถ่ายทอดสดทุกแมตช์แต่ที่อาจจะพลาดไปบ้างนะคะนักกีฬาพลาดแฟนวอลเลย์บอลพลาดนั่นก็คือความสวยงามของประเทศบราซิลเมืองบราซิเลียนั้นเป็นอย่างไรหน้าที่นี้ค่ะสำรองเบอร์ 7 อีกแล้วอาสาพาไปทัวร์ถ้าพร้อมแล้วสองขาก้าวไปเลยค่ะ สำรองเบอร์ 7 พาเที่ยวด้วย 2 เท้าในวันว่างกันไปแล้วมาที่ผลงานสนามที่ 2 ของนักวอลเลย์บอลสาวไทยที่อาจไม่เป็นไปตามเป้าก็น่าจะมาจากหลายปัจจัยค่ะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่ยาวนานเกินกว่า 24 ชั่วโมงจากสนามที่ 1 ที่ประเทศตุรกีมาที่ประเทศบราซิลอีกทั้งยังต้องปรับเวลาบวกกับความเหนื่อยล้าจากสนามแรกและที่สำคัญค่ะคู่แข่งสนามที่ 2 แต่ละทีมโอ้โหจัดว่าหนักหนาสาหัสมากไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีสหรัฐเซอร์เบียรวมถึงโครเอเชียก็ทำให้ผลงานสนามที่ 2 ของนักวอลเลย์บอลสาวไทยไม่เป็นไปตามเป้าก็คือแพ้ทั้ง 4 นัดสรุปผลงาน 2 สนามค่ะชนะ 2 แพ้ 6 มี 8 คะแนนเท่าเดิมร่วงลงไปอยู่อันดับที่ 13 ของตารางแม้จะผิดหวังแต่ว่านักวอลเลย์บอลสาวไทยของเราก็ทำเต็มที่แล้วอยากให้แฟนกีฬาเข้าใจและขอกำลังใจเชียร์พวกเธอต่อไปในสนามสุดท้ายที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากค่ะ
แข่งบ้านเราอ่ะกำลังใจมันล้นหลามขนาดนี้ค่ะ เราก็จะพยายามใช่เราก็จะทำให้หน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ อย่าเพิ่งหมดศรัทธาในตัวพวกเรา พวกเราเองยังไม่หมดศรัทธาในตัวพวกเราแล้วแบบเราก็อยากให้คนดูอ่ะยังแบบเชื่อมั่นแล้วก็สู้ไปกับเราเนาะเพราะว่ายังมีอีกเยอะให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็เชียร์ค่ะ อย่าเพิ่งหมดแค่แมตช์นี้แมตช์เดียวมันไม่ได้ตัดสินว่า เราล้มเหลวแล้วอ่ะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจและสู้ไปกับเราก่อนนะคะ
และแน่นอนสนามสุดท้ายที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากระหว่างวันที่ 27 มิถุนายนจนถึง 2 กรกฎาคมนี้ ช่อง 7 HD ถ่ายทอดสดทุกนัดที่ทีมสาวไทยลงแข่ง แล้วก็ถึงคิวของแฟนกีฬาชาวไทยแล้วค่ะ ที่จะได้ไปแสดงพลังและก็ส่งเสียงเชียร์ไทยแลนด์สู้ให้ดังกระหึ่มอินดอร์สเตเดียมหัวหมากทั้ง 4 นัดเลยนะคะ และนอกจากเอาใจช่วยสาวไทยแล้วนะคะ แฟนกีฬาชาวไทยจำนวนมากเลยก็ตั้งตารอชมทีมยานแม่บราซิลค่ะ ที่จะลงแข่งที่บ้านเราเช่นกัน สำรองเบอร์ 7 ก็ได้ซุ่มติดตามทีมบราซิลอยู่หลายวันค่ะ เพื่อหาคำตอบให้ได้ว่ากาบี้ค่ะ ขวัญใจแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย จะเดินทางมาแข่งสนามที่ 3 ที่บ้านเราหรือไม่คำตอบเป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ
Yes, I'm coming to Thailand.
Wow, can you say something for Thai fan?
Yes.
They are waiting for
I love Thailand, first of all. I love Thailand fans, the Thailand people. I know that they love volleyball. And I really can't wait to see you. It's a long time that Brazil don't play in Thailand. And all the time that we have been there was amazing. We have so amazing atmosphere. So I can't wait to see all of you and to take pictures and to have some fun with you.
Oh, Thai words สวัสดีค่ะ
Somanika. Somanika.
ฉันรักเธอ
<laughs> Shalata. <laughs>
See you, Thailand.
Love you. See you, Thailand.
We love you so much.
See you soon.
See you, see you.
เจอแน่นอนนะคะ กาบี้ขวัญใจแฟนวอลเลย์บอลคนไทย รวมถึงนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเราทุกคนเจอกันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากพบกันที่เมืองไทยค่ะ
คือถ้าไปเจอที่สนามไม่ได้ก็ชมช่อง 7 HD นะครับโอ้สาวๆบราซิลนี่นอกจากจะสวยแล้วยังเก่งอีกด้วยนะฮะ
ครับ
ช่อง 7 HD ถ่ายทอดวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก 2023 จัดเต็ม 60 แมตช์นะครับเชียร์ไทยสดทุกนัดเฉพาะทางช่อง 7 HD กด 35 สดออนไลน์เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Ch7HD BUGABOO.TV และเว็บไซต์ teroasia.com นะครับ